สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงาน มีอยู่3กระบอกนะครับ2กระบอกแรกนี้ก็จะเป็นไม้ชิงชันทั้งลำนะครับเป็น แบบมินินะครับตัวนี้ ชุดรางยาวอยู่ที่1เมตรนะครับระยะชัก55ทิ้งปลายอยู่ที่35เซนนะครับ เป็นปีกค้างคาวนะครับ55เซนรูเฉียงนะครับ อีกกระบอกหนึ่งเป็นไม้มะลิดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอารางยาวเมตร40นะครับ ระยะชักน่าจะอยู่ประมาณที่75นะครับ เป็นปีก55รูเฉียงนะครับ แกะลายทำสีนะครับ กระบอกนี้ราคา อยู่ที่ 5,000 นะครับลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกระบอกนี้นะครับ2กระบอกนี้นะครับราคากระบอกละ 5,900 นะครับ เป็นไม้ชิงชันทั้งลำลูกค้าโอนมาเรียบร้อยนะครับ รอแพ็ค จัดส่งให้นะครับชุด2กระบอกนี้เป็นเจ้าเดียวนะครับ ลูกค้าสั่งแบบขอเป็นคู่แฝดมานะครับเป็นไม้แผ่นเดียวกันนะครับ ไม้ชิงชันนะครับ ใส่ศูนย์หน้าหลังออโต้ล็อกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสักพักก็เตรียมจัดส่งให้นะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบมินินะครับ ยาวรวมน่าจะอยู่ประมาณเมตร 30นะครับ เฉพาะชุดรางนี่อยู่ที่1เมตรนะครับระยะชัก55ทิ้งปลาย35เซนนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับเบอร์โทร095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับช่างวิษณุนะครับ สนใจแบบไหนสอบถามมาได้นะครับ ก็เป็นลายไม้นะครับสวยๆนะครับไม้มะลิ เป็นรางมะค่าแต้นะครับ สองกระบอกนี้เป็นชิงชันทั้งลำนะครับ จะให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นเซฟข้างนะครับเป็นไกนก นี่นะครับ เป็นท้ายมินินะครับผมก็จะลดย่อขนาดลงนิดนึงนะครับตรงนี้ เป็นรูปทรงใหม่นะครับเป็นท้ายปืนศูนย์นะครับตัวนี้ ถ้าเป็นไม้ประดู่ปืนศูนย์ก็อยู่ประมาณ 4,500 ถึง 4,700 ประมาณนี้ครับเป็นประดู่นะครับ ถ้าชิงชันกระพี้ก็จะอยู่ประมาณเกือบ 6,000 นะครับ ก็อยู่ที่เนื้อไม้นะครับ ราคานะครับ ตัวนี้ก็เชือกวิ่งในร่องรางนะครับ ให้ดูด้านปลายรางนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ แบบนี้จะเป็นงานสั่งจอง 15 ถึง 20 วันนะครับ ก็มีไม้ประดู่ ชิงชันกระพี้เขาควายมะลิดนะครับ ต้องการไม้อะไรก็สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ